จะเป็นยังไงถ้าหากเราเนี่ยได้ไปอยู่ในโศกนาฏกรรมของหน้าประวัติศาสตร์ที่ร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่ง อย่างเหตุระเบิดของโรงไฟฟ้าในประเทศยูเครน เตรียมตัวย้อนเวลากันได้แล้วนะครับกับ Chernobyl Liquidator ตีหนึ่งยี่สิบสามนาทีนะครับวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ปี พันเก้าร้อยแปดสิบหก ณ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิล เมืองพริเพียตแคว้นเคียฟ ประเทศยูเครน เตาปฏิกรณ์หมายเลข สี่ นะครับเกิดขัดข้องระหว่างการทดสอบระบบหล่อเย็น ส่งผลให้ระบบตัดการทำงานอัตโนมัติไม่ทำงาน เกิดเป็นกระแสไฟฟ้าขัดข้อง แรงดันไอน้ำในเตาปฏิกรณ์นะครับสูงเกินกว่าที่ตัวเตาจะรับไหว และนั่นส่งผลให้แกนของเตาปฏิกรณ์นะครับหลอมละลายจนเหตุระเบิดได้เกิดขึ้น บรรยากาศโดยรอบนะครับเต็มไปด้วยควันไฟที่พวยพุ่ง และกัมมันตภาพรังสีที่มีรัศมีฟุ้งกระจายไปทั่วกว่าหลายสิบกิโลเมตรรอบๆเมืองพริเพียต ตัวเกมนะครับจะให้เราเนี่ยได้รับบทเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่มีความสามารถหลากหลายนะครับ พวกเขาเหล่านี้ต้องใช้เครื่องมือและอุปกรณ์หลากหลายรูปแบบ